Star Story วันนี้เป็นเรื่องราวของอั้มพัชราภานะคะ เธอพาตรวจเช็คบ้านที่ต่อเติมมานานกว่า สอง ปี แล้วก็เปิดให้ดูแต่ละจุดนะ ต้องบอกว่าเธอแทบทรุดเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ขึ้นแท่นเป็นเจ้าของธุรกิจเต็มตัวแล้วนะคะสำหรับซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภาชัยเชื้อ ที่เปิดตลาดอ้ำอ้ำคนเดินแน่นเต็มพื้นที่เลยทีเดียว แต่ความปังนั้นทางธุรกิจกับส่วนทางกับความปวดหัวในอีกด้านนะคะ เมื่อบ้านที่เธอต่อเติมตั้งใจทำไว้ให้น้องหมาสุดที่รัก ใช้เวลาก่อสร้างนานกว่า สอง ปี กับยังไม่เสร็จสมบูรณ์งานนี้อ้ำถึงกับออกปากว่าเหนื่อยหัวใจสุดๆ ล่าสุดอั้มพัชราภาได้โพสต์ภาพขณะเดินตรวจเช็คบ้านตัวเอง เผยให้เห็นปัญหาจุกจิกที่ทำให้เธอถึงกับต้องกุมขมับ โดยเฉพาะที่จับประตูที่ไม่เท่ากัน ซึ่งเป็นจุดที่พีคมากๆ และอีกหลายจุดที่ยังไม่เป็นไปตามแบบนะคะ งานนี้นางเอกเบอร์หนึ่งถึงกับบทเสียงดังๆ ผ่านโซเชียลว่า บอกว่าเสร็จพอตรวจงาน คือแบบนี้เหนื่อยกับการทำบ้านมากๆ ทำห้องน้องหมาสี่ตัว แต่ระดับมือจับตำแหน่งยังไม่เท่ากันเลย งานก็ต้องทำ หมาก็ต้องดูแลบ้านก็ต้องตรวจ ถ้าไม่ถึงที่สุดคงไม่ลงแบบนี้หรอก สองปีเหนื่อยหน่ายมาก หลายคนได้เห็นภาพบ้านของเธอแล้ว ต่างกดส่งกำลังใจให้อั้มพัชราภากันอย่างรัวๆเลยทีเดียวค่ะ